แม่ปลาบู่ใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด จนถึงตอนจบ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ ทางช่องเจ็ด เวลา แปดโมงตรงค่ะ คณิธีถูกหลอกจับมาเข้าคุกพร้อมกับอ้าย เมื่อเห็นอ้ายที่นอนอยู่ในคุก ร้องไห้เสียใจเพราะผิดหวังที่ตอนนี้เอื้อยยังมีชีวิตอยู่และแม่หมอก็ได้ตายไปแล้ว คณิธีตกใจมากที่ไม่มีใครได้ช่วยได้เลย ส่วนยายแช่มกับไอ้ชมนั้น ยายแช่มตอนนี้ก็อาการหนักใกล้ตายเช่นกัน เอื้อยได้พาพ่อมาหาแม่คณิษฐาที่แม่คณิษฐาตอนนี้เป็นต้นโพที่ยืนต้นตาย พาดิกะเสียใจมากที่ไม่มีโอกาสได้ล่ำลาคณิษฐาเลย เสียงของพาดิกะได้ยินบังไปถึงคณิษฐาทำให้เกิดฟ้าร้องดังขึ้น เอื้อยได้พาพ่อพาดิกะไปหาหลานพระลบ พระลบเห็นตาก็ตรงเข้ากอด สร้างความหงุดหงิดใจให้กับมเหสีแสงจันทร์มาก พระลบจึงแกล้งแย่มเหสีแสงจันทร์ว่าอยากจะกอดไหม มเหสีแสงจันทร์ที่มีศักดิ์ศรีค้ำคอก็แกล้งปั้นปึง กลัวว่าจะเสียฟอร์ม ฝ่ายอ้ายที่ต้องสูญเสียทุกอย่างก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนัก จนสติแทบจะหลุด คณิถีเห็นลูกก็สงสารมาก เวลานั้น พรหมทัตเดินเข้ามา คณิถีโกรธมาก ที่ถูกหลอกพูดจาอาฆาตพรหมทัต ส่วนอ้ายที่เห็นพรหมทัตเข้ามา อ้ายก็ไม่รู้สึกสนใจอะไร เพราะตอนนี้อ้ายได้สติหลุดไปแล้ว เอื้อยที่รับพาดิกะมาอยู่ในวังทำให้พาดิกะสุขสบายขึ้น พระลบมาหาเสด็จย่าเพราะรู้ดีว่าเสด็จย่าไม่ยอมใจอ่อนกับพระลบเลย เพราะศักดิ์ศรีค้ำคอทำให้เข้าไปดูคอว่ามีอะไรติดไหม มเหสีแสงจันทร์ก็ตกใจบอกว่าไม่มีอะไร พระลบก็บอกขอโทษและดงเข้าไปจูบแก้มสักทีหนึ่ง มเหสีแสงจันทร์อมยิ้มและอดหลงรัก ความน่ารักน่าเอ็นดูไม่ได้ จากนั้นพระลบก็ขอลาไปหาพระฤาษี พระลบเข้าไปกราบพระฤาษีด้วยความคิดถึง จู่ๆพระฤาษีก็รู้สึกได้ ว่ามีวิญญาณร้ายของแม่หมอที่ตายไปแล้ว แต่ยังไม่ยอมลงนรก พระฤาษีตกใจมาก ถ้าเป็นแบบนี้วิญญาณตัวนี้มันมีความแค้นมากจะเกิดเรื่องยุ่งแน่ อ้ายที่ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ เพราะรู้ดีว่ายังไงก็ต้องถูกโทษประหาร อ้ายไม่เหลืออะไรแล้ว ทำให้อ้ายเครียดหนัก ถึงกับกัดลิ้นตัวเอง เลือดกบปาก ทหารเดินเข้ามาดูก็ร้องโวยวายว่าเลือด คณิธีเห็นลูกก็เข้ามากอดด้วยความสงสาร อ้ายที่อ้ายทำแบบนี้อีกแล้ว ส่วนยายแช่มที่ไม่ได้รักษาอาการก็หนักใกล้ตายเต็มที จู่ๆก็ลืมตาโพงสีแดงก่ำ จนไอ้ชมตกใจ ยายแช่มลุกขึ้นนั่งและเสียงที่พูดก็คือแม่หมอที่มาเข้าร่างของยายแช่มนั่นเองคณิธีที่ได้ยินก็ดีใจมากที่รู้ว่าแม่หมอกลับมาแล้วร้องเรียกให้แม่หมอช่วยซึ่งแม่หมอที่เต็มไปด้วยความแค้นก็พร้อมที่จะช่วยอ้ายและคณิธีให้สมหวังแต่ตอนนี้อ้ายอาการหนักเพราะกัดลิ้นคณิธีขอให้ช่วยก่อนแม่หมอจึงบอกว่าปล่อยไปก่อนและวางแผนที่จะหาทางออกจากคุก เอื้อยกับพรหมทัตรู้ข่าวว่าอ้ายอาการหนักอยู่ในคุกก็ตกใจมากรีบเข้ามาดูทำให้หลงกลพวกแม่หมอกับคณิธีเอื้อยมองเห็นอ้ายรู้สึกสงสารจึงเข้าไปดูใกล้ๆจึงถูกคณิธีใช้มือจิกผมพรหมทัตโมโหมากดึงตัวเอื้อยออกมาเลยไปอยู่ใกล้ๆของแม่หมอแม่หมอรีบคว้าตัวพรหมทัตเอาไว้และดึงผมพรหมทัตออกมาทันทีพรหมทัตกับเอื้อยตกใจมากที่รู้ว่าเสียทีพวกนี้แล้วจึงรีบออกไปจากคุกและกำลังจะไปหาให้พระฤาษีช่วยกินมาเจอเข้าจึงถามว่าจะไปไหนเอื้อยก็กำลังจะบอกแต่จู่ๆพรหมทัตก็เกิดอาการผิดปกติเพราะเวลานี้แม่หมอทำมนต์ดำยาเสน่ห์จากเส้นผมพรหมทัตทำให้พรหมทัตถูกเสน่ห์ทันทีพรหมทัตจึงเปลี่ยนไป ลากตัวเอื้อยกลับเข้าไปในคุก เอื้อยตกใจมากที่เห็นพรหมทัตจับตัวออกมาเข้าคุกแทนอ้ายพรหมทัตเปิดคุกอุ้มอ้ายออกมาทำให้คณิธีออกมาจากคุกได้พร้อมกับแม่หมอและไอ้ชมเอื้อยถูกจับขังในคุกแทนอ้ายเอื้อยร้องไห้เสียใจโดยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีเพราะตอนนี้พลบก็ไม่อยู่เอื้อยเป็นห่วงลูกกลัวลูกจะเป็นอันตรายแม่หมอคณิธีไอ้ชมที่ออกมาจากคุกได้แล้วก็ตรงเข้ามาที่วังเพื่อล้างแค้นคนในวังทุกคนและคิดจะขึ้นครองเมืองพาราณสีนางกำนันที่เฝ้าบัลลังก์อยู่ก็เข้าห้ามพวกแม่หมอที่เดินเข้ามายังถือวิสาสะก็เขาบอกว่าที่นี่เป็นเขตห่วงห้ามไม่ให้เข้าคณิธีเองอยากจะลองขึ้นบนบัลลังก์ดูว่าจะเป็นอย่างไรกันนะแม่หมอก็ยิ้มให้ขึ้นไปสิแต่ก็ถูกขวางอยู่แม่หมอโมโหมากใช้อาคมที่รุนแรงฟาดไปที่พวกนางกำนันจนนางกำนันล้มคว่ำไม่เป็นท่าเมื่อไม่มีใครสู้ได้ทำให้คณิธีได้เดินขึ้นไปบนบัลลังก์และนั่งอย่างสวยงามคณิธียิ้มอย่างมีความสุขมากที่ในที่สุดก็ได้ครองบัลลังก์สักทีพวกนางกำนันมองคณิธีที่อยู่บนบัลลังก์ถึงกับอุทานด้วยความตกใจว่าตายแล้วบัลลังก์อันทรงเกียรติของพาราณสีนี่เราจะทำยังไงกันดีแม่หมอก็ยิ้มอย่างผู้ชนะที่ได้กลับมาส่วนอ้ายที่พมทัตพากลับมาที่ห้องพมทัตไม่รู้ตัวว่าถูกเสน่ห์ทำให้หลงรักอ้ายอ้ายไม่ต้องเสแสร้งแกล้งเป็นเอื้อยอีกแล้วเพราะตอนนี้อ้ายก็คืออ้ายพมทัตบอกรักอ้ายเพราะมนต์เสน่ห์อ้ายที่เกือบสติแตกตั้งแต่อยู่ในคุก ถึงกับเกือบสติแตกอีกครั้งแทบไม่อยากจะเชื่อว่านี่เป็นความจริงหรือความฝันกันแน่หรือว่าเราตายไปแล้วเนี่ยอ้ายงงว่าเกิดอะไรขึ้นจริงหรือไม่จริงก็เลยลองตบหน้าตัวเองดูเมื่อรู้ว่าเป็นความจริงเพราะเห็นแม่คณิถีเดินเข้ามาพร้อมกับแม่หมอและไอชม คณิถีเดินเข้ามาแสดงความดีใจกับอ้ายว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็นของลูกโดยสมบูรณ์แล้วทั้งวังทั้งองค์เหนือหัวทุกอย่างอยู่ในกำมือของลูกได้ยินชัดไหมอ้ายตาโตตกใจว่านี่ไม่ใช่ความฝันมันเป็นความจริงยิ้มดีใจรีบลงมาหาแม่อ้ายสงสัยว่าแม่ทำได้ยังไงเนี่ย คณิถีมองหน้าแม่หมออ้ายก็เลยเข้าใจว่าทุกอย่างในวังตอนนี้แม่หมอคุมได้หมดแล้วรวมทั้งพรหมทัตด้วย และตอนนี้อ้ายก็รู้ว่าเอื้อยได้เข้าไปอยู่ในคุกแทน คณิถียิ้มหัวเราะสะใจ อ้ายได้ขึ้นมาเป็นมเหสีอีกครั้งพรหมทัตที่ถูกเสน่ห์จนขอบตาดำคล้ำอาการก็เหมือนภริกะเลยภริกะรู้ว่าพรหมทัตโดนของทำให้ภริกะไม่ยอมเข้าขัดขวางว่าอ้ายให้คืนตำแหน่งให้เอื้อยซะพรหมทัตที่โดนมนต์ก็โมโหมากสั่งให้จับภริกะจากนั้นอ้ายก็ได้เวลาจัดการมเหสีแสงจันทร์เสียที มเหสีแสงจันทร์เมื่อรู้จากคุณท้าวเทพทองว่าตอนนี้ มเหสีอ้ายได้กลับมาแล้ว มเหสีแสงจันทร์ตกใจมาก อ้ายคณิถีแม่หมอไอ้ชมพาพรหมทัตที่ถูกเสน่ห์พรหมทัตได้บอกมเหสีแสงจันทร์ว่าอ้ายเป็นคนรักของลูกต่อไปนี้ถ้าใครกล้าแตะต้องตัวอ้ายเราจะไม่ไว้ชีวิตใครหน้าไหนทั้งนั้นพรหมทัตพูดไปก็ไม่รู้ตัวว่าตอนนี้ได้พูดอะไรลงไปเพราะในใจของพรหมทัตตอนนี้มีเพียงอ้ายเท่านั้น มเหสีแสงจันทร์ถึงจะเป็นลมพรหมทัตเปลี่ยนไปมากอ้ายยิ้มอย่างผู้ชนะที่ตอนนี้ ไม่มีใครทำอะไรอ้ายได้อีกแล้ววังทั้งวังก็จะเป็นของอ้าย มเหสีแสงจันทร์เสียใจมากคิดถึงพระลบว่าตอนนี้หลานอยู่ที่ไหนกันพ่อกับแม่ของหลานกำลังเดือดร้อน ฝ่ายพระลบตอนนี้ก็อยู่กับพระฤาษีแม้จะไม่ได้อยู่ในวังแต่ทั้งสองก็ได้นั่งสมาธิและได้เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในวัง พระลบและพระฤาษีตกใจมากที่ตอนนี้แม่หมอได้ควบคุมคนในวังได้รวมทั้งเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยพระลบโมโหไม่ยอมแม่หมออีกต่อไปพระลบบอกพระฤาษีว่าคราวนี้จะจับมันลงนรกให้ได้พระฤาษีลืมตาขึ้นก็เห็นด้วยกับพระลบเอาสิข้าไปด้วยทำให้พระลบดีใจมากที่ได้ท่านตาช่วยจับแม่หมอลงนรกที ส่วนแม่หมอนั้นก็รับรู้ได้ทันทีว่าพระลบกับพระฤาษีจะมาจับตัวลงนรกก็หัวเราะร่าว่าจะจับข้าง่ายๆเหรอข้าไม่มีวันยอมหรอก แม่หมอจึงเดินเข้ามาในห้องกับคณิถีซึ่งในห้องนั้นเป็นห้องทำพิธีของแม่หมอที่มีไอ้ชมเฝ้าอยู่แม่หมอจับไอ้ชมมัดเอาไว้ด้วยอาคมไอ้ชมถูกจับมัดและได้แปลงร่างไอ้ชมเป็นแม่หมอแทนเพื่อหลอกพระฤาษีกับพระลบ และสั่งให้ชมจงทำพิธีแทนข้าไปก่อนคณิถีตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแม่หมอแม่หมอบอกว่าเดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เอง เมื่อพระฤาษีกับพระลบมาเพื่อจัดการกับแม่หมอตอนแรกก็หลงกลแม่หมอแต่เมื่อรู้ว่าไม่ใช่จึงเกิดการต่อสู้กับแม่หมอตัวจริงแม่หมอแม้จะเป็นวิญญาณร้ายยังไงก็ถูกพระฤาษีจับตัวลงนรกได้ในที่สุดแม่หมอจึงถูกยมบาลนำตัวมาลงโทษและจับมาลงกระทะทองแดงเพื่อให้ชดใช้กรรมในนรก เมื่ออ้ายไม่มีแม่หมออีกแล้วทำให้ยาเสน่ห์ที่ทำอยู่เสื่อม ทำให้พรหมทัตกลับคืนมีสติดังเดิมเอื้อยอยู่ที่ไหนกันพระลบจึงบอกกับพ่อว่าแม่ถูกจับขังเอาไว้ในคุกพรหมทัตเสียใจมากที่เขาเป็นคนจับเอื้อยเข้าคุกจึงสั่งการให้ทหารจัดการกับอ้ายและคณิถีให้นำตัวไปประหารทันทีโดยไม่รีรออ้ายตกใจมากร้องโวยวายว่าลูกในท้องเป็นของเสด็จพี่แต่พรหมทัตก็ได้บอกว่าเขารู้มาตั้งนานแล้วว่าลูกในท้องของอ้ายก็คือลูกของธนาเทพไม่ใช่ลูกของเขาธนาเทพที่ถูกปลดออกจากการเป็นเจ้าชายนั้นก็คิดจะมาช่วยอ้ายและลูกทำให้ธนาเทพบุกเข้ามาในวังเพื่อช่วยอ้ายกับลูก ในที่สุดพรหมทัตก็สามารถจัดการธนาเทพได้ส่วนอ้ายนั้นก็ถูกธรณีสูบตายพร้อมกับคณิถีเพื่อไปชดใช้กรรมที่ทำเอาไว้ในนรกพร้อมกับแม่หมอส่วนอึงนั้นก็ได้เลื่อนยศให้เท่าเทียมกับพระธิดามาริกาทำให้ความรักของคนทั้งคู่สมหวัง มาริกาได้พาอึ่งกลับไปอยู่ที่เมืองด้วยกันครองคู่กันอย่างมีความสุข ส่วนเอ้ยนั้นก็ได้รับการยอมรับจากมเหสีแสงจันทร์และท้าวพิชัยทัตว่าเอื้อยเหมาะสมที่จะเป็นมเหสีของพรหมทัตพร้อมด้วยพระโอรส ขึ้นครองเมืองพาราณสีสืบต่อไป จบบริบูรณ์แม่ปลาบู่ติดตามกันได้นะคะในละครเรื่องใหม่ที่จะมาแทนแม่ปลาบู่ค่ะ เรื่องเด็ดอสูรขันแก้วนพเก้าติดตามกันได้นะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะจากช่องmystarค่ะ